บทที่5 part 2พยาบาลส่วนตัว จะดีเหรอคะ ผ้าฝ้ายพูดไปก็ยังก้มหน้าอยู่เด็กสาวอายเกินกว่าจะมองไปพูดไป หุ่นของคุณหนึ่งดีเหลือเกินเหมือนกับพวกนางแบบในนิตยสารฝรั่งหน้าตาสวยยิ่งกว่านางแบบพวกนั้นซะอีก ดีสิ ดีมากมาเถอะแก้ผ้าฉันเลยฉันพร้อมแล้ว คนหน้าตายพูดต่อผ้าฝ้ายมัวแต่ควบคุมลมหายใจและอาการสั่นของมือเธอจึงไม่ได้ยินสิ่งที่คุณหนึ่งพูดก่อนหน้า พับฝ้ายพี่หนาวแล้วนะคะมาเร็วๆสิ น้ำเสียงถูกส่งไปดูอ่อนโยนมากกว่าที่เคยหนึ่งยังยิ้มอบอุ่นส่งไปให้เด็กน้อยดักแด้ของตน ผ้าฝ้ายคุมสติได้บ้างเธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง นี่คุณหนึ่งพูดจาหวานแหววกับเธออย่างนั้นหรอไม่น่าจะเป็นไปได้ ผ้าฝ้ายสลัดความคิดฟุ้งซ่านออกเธอเดินไปช่วยหนึ่งถอดกางเกงซึ่งก็ถอดไม่ยากเย็นเพราะได้เปลี่ยนจากกางเกงยีนมาเป็นกางเกงขาสั้นซึ่งแม่เลี้ยงเอามาเปลี่ยนให้ตอนที่ทำแผลเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ทันจะควบคุมสติได้ดีแล้วผ้าฝ้ายก็ต้องสติกระเจิดกระเจิงอีกรอบเมื่อกางเกงขาสั้นถูกถอดออกไปกางเกงในลายลูกไม้สีดำซึ่งลายเดียวกันกับบราเซียตัวน้อยก็โชว์หราเต็มตาเธอไปหมด ผ้าฝ้ายกลืนน้ำลายอึกใหญ่นี่มันช่างเข้ากันได้กับผิวของคุณหนูเหลือเกินต้นขาเรียวสลายาวเรียวคล้ายกับนางฟ้าจากโลกสวรรค์ก็ไม่ปานคนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเผลอลูบไล้มือไปตามเรียวขาอ่อน ก่อนที่เจ้าของต้นขาจะเรียกสติของเธอกลับมา ถอดบราด้วยนะผ้าฝ้าย คำสั่งจากหนึ่งถอดแล้วจะลูบจะไหลต่อหนึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรดวงตาคมได้จากมามีมีแววส่องประกายอย่างชัดเจน ผ้าฝ้ายเงอะงะรีบยืดตัวขึ้นเอื้อมไปปลดตะขอบราจากด้านหลังแล้วรวบเอาชุดทั้งหมดออกทางด้านหน้าแล้วเธอก็ได้เห็นทรวงอกของคุณหนึ่งตั้งเต้าหน้าอกขาวอมชมพูดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเธอหลายเท่านอกจากผ้าฝ้ายจะไม่มีสติแล้ว ตอนนี้ผ้าฝ้ายแทบจะเป็นลมอยู่รอมรอ พี่หนาวรีบๆหน่อยได้ไหมคะ เมื่อคนเจ็บเห็นว่าหน้าน้องซีดก็กัดปากตัวเองแล้วก็พูดหยอกเย้า ค่ะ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 ได้ค่ะ ผ้าฝ้ายรวบรวมสติชุบผ้ากับน้ำบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดตัวให้กับคุณหนึ่ง ก้อนซาลาเปาสีชมพูหน้ากัดหรือว่าขายาวเนียนอะไรก็ตามที่ทำให้เธอเสียสมาธิผ้าฝ้ายตั้งใจจะไม่มองเด็ดขาดเธอหันหน้าหนีออกจากร่างงามเช็ดตัวผิดๆถูกๆ ตั้งใจหน่อยสิคะ หันมาทำดีๆสิ คนหน้าไม่อาย คนหน้าด้าน คนหน้าทน ได้แต่บอกแบบหน้ายิ้มยิ้ม กว่าจะเช็ดตัวเสร็จ ผ้าฝ้ายก็เหงื่อซึม เธอหน้าแดงและหายใจไม่เป็นจังหวะ คุณหนึ่งนะคุณหนึ่ง แกล้งเธอเข้าแล้ว มีอย่างที่ไหน มานั่งโปให้ผ้าฝ้ายเช็ดตัว หญิงสาวได้แต่นั่งบ่นคนในห้องน้ำ ซึ่งตอนนี้หนึ่งเข้าไปจัดการปราการชิ้นสุดท้ายที่ไม่ได้ถอด พอคิดย้อนกลับไปว่าผ้าฝ้ายทำอะไรกับร่างขาวเนียนมาบ้าง หน้าก็เริ่มร้อนเผามาอีกครั้ง แม่จ๋า หนูอยากกลับบ้านน่ะ สาวน้อยผ้าฝ้ายวัย15คิดในใจ อีกด้านของคนชอบโชว์ หนึ่งกำลังจัดการส่วนที่ไม่ได้เช็ดในห้องน้ำ เช็ดไปก็ยิ้มไป เมื่อนึกถึงหน้าผ้าฝ้ายทีไร หนึ่งก็ขำทุกที คิดไปคิดมาก็แอบเขินเหมือนกัน ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครเห็นหน้าอกของหนึ่งเลยสักครั้ง อย่างมากก็เห็นรูปร่างตอนใส่ชุดว่ายน้ำ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่อเมริกา คืนนี้หนึ่งแค่อยากพิสูจน์ดูว่าผ้าฝ้ายจะหวั่นไหวกับรูปร่างของผู้หญิงหรือเปล่า ซึ่งก็พอได้คำตอบแล้ว เพราะคุณเธอเล่นหน้าแดง อีกทั้งตั้งสติไม่ได้ขนาดนั้น แสดงว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่น้องจะมีโอกาสสนใจผู้หญิงอยู่บ้างเหมือนกัน หนึ่งสนใจในตัวผ้าฝ้ายตั้งแต่แรกที่ได้สบตากันที่โรงพยาบาล ตั้งแต่เริ่มเป็นสาวจนถึง 17 ปี ไม่ว่าจะมีหนุ่มหล่อต่างโรงเรียน หรือว่าสาวเลสเบี้ยนสุดฮอตมาขายขนมจีบให้มากแค่ไหน หนึ่งก็ไม่เคยชายตาลาใคร หนึ่งปฏิเสธอย่างไม่ใยดีด้วยซ้ำ แต่พอมาเจอสาวรุ่นน้องที่เคยเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก กลับรู้สึกว่าหัวใจมันเริ่มคันเล็กน้อย ครั้งแรกหนึ่งมองอีกคนไม่วางตา หรืออาจจะเป็นอาการของรักแรกพบ เหมือนที่เขาว่ากันมา ก็อยากรู้คำตอบเหมือนกัน หนึ่งเป็นเอาหนักมาก จนกระทั่งคืนแรกหลังจากได้พบหน้าน้อง หนึ่งถึงกับเก็บเอามาฝันว่า ได้จูบ ได้ทำอะไรต่อมีอะไรกับน้องบนเตียงทั้งคืน จนตอนเช้าตื่นมา ใจกลางความสาวของหนึ่งก็เปียกแฉะแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หนึ่งตกใจมาก นี่มีอารมณ์ทางเพศเพียงเพราะเจอสาวน้อยที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กอย่างนั้นหรอ ถ้าเกิดน้องรู้เข้าว่าเอาน้องมาฝันเปียก ไม่พ้น ผ้าฝ้ายก็คงคิดว่าหนึ่งเป็นโรคจิตแน่นอน หลังจากนั้นหนึ่งเลยไม่รู้จะทำยังไงดีเมื่อเจอหน้ากัน ในส่วนลึกๆ เธอรู้สึกผิด อีกส่วนกลับอยากเห็นหน้าผ้าฝ้ายอยู่ตลอดเวลา พอรู้ว่าผ้าฝ้ายมาทำงานที่ออฟฟิศ หนึ่งจึงขอตามมามีไพลินไปด้วยทุกวัน ทว่าเจอหน้าก็ไม่รู้จะเริ่มคุยยังไงนี่ เพราะคิดกับน้องแบบอีกอย่างไปแล้ว ไม่ใช่แค่เพื่อนสมัยเด็ก อีกอย่างเมื่อไม่ได้เจอหน้ากันนานความสนิทสนมมันก็ลดลงหนึ่งเลยเลือกที่จะมองห่างๆแล้วก็พูดน้อยตามนิสัยเดิมมากกว่านั่นเองพระฝ้ายเติบโตมาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมขยันทำงานมีมารยาทเข้ากับคนอื่นในที่ทำงานได้ดีรักแม่รักน้องมากหนึ่งมักจะชอบคอยแอบมองเวลาที่น้องตั้งใจทำงานมีบางครั้งเธอเผลอมองน้องนานๆจนกระทั่งอีกคนแสดงสีหน้าไม่พอใจแล้วก็เดินหนีไป เฮ้อคิดแล้วก็กลุ้มไม่รู้จะเริ่มและจบเรื่องนี้อย่างไรดี คุณหนึ่งทานข้าวเย็นเลยไหมคะ พระฝ้ายถามขึ้นหลังจากหนึ่งก้าวออกจากห้องน้ำตอนนี้รวบรวมสติได้เป็นอย่างดีแล้ว ก็ดีเหมือนกัน หนึ่งเห็นด้วยเพราะนี่ก็เย็นมากแล้วพระฝ้ายจึงเชื้อเชิญอีกคนมาที่โต๊ะอาหารที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยเมื่อหนึ่งมานั่งลงเขาก็ไม่ยอมทานสักทีหนึ่งนั่งมองอาหารอยู่นานหลายนาทีพระฝ้ายสงสัยว่าคนพี่เป็นอะไรหรือเปล่าจึงได้ถามว่า คุณหนึ่งคะทำไมถึงไม่ทานล่ะคะ พี่เจ็บแขนทานได้ที่ไหนล่ะมือซ้ายก็ใช้ไม่ถนัด ช่วยป้อนหน่อยได้ไหม หันหน้ามองน้องพูดจาอ่อนๆขอความเห็นใจจนกระทั่งพระฝ้ายมีท่าทีอึกอักทำตัวไม่ถูกนี่ใช่คนเดียวกับเมื่อหลายวันที่ผ่านมาอยู่ใช่ไหม ได้ค่ะ ขอบคุณนะ แล้วหนึ่งก็ยิ้มแก้มแทบแตกเมื่อน้องรับปากตามคำขอที่จะช่วยป้อนมารยาที่หยิบยืมมาจากน้องสาวฝาแฝดนี่ก็ดีไม่ใช่น้อย หลังมื้ออาหารแสนยาวนานสำหรับผ้าฝ้ายแต่แสนสั้นเหลือเกินสำหรับหนึ่งพอหนึ่งทานอาหารเย็นเสร็จผ้าฝ้ายก็กินข้าวต่อจากนั้นก็ทำแผลให้หนึ่งใหม่ โอ๊ย เบาๆได้ไหมฝ้ายฉันไม่ไหวแล้วอะ โอ๊ย ซีด หนึ่งคลางเสียงหลงเมื่ออีกคนทำแผลให้ผ้าฝ้ายก็พูดอย่างใจเย็นเพราะตนง่วงเต็มที นี่เบาแล้วนะคะคุณหนึ่งมาค่ะหันเข่ามาหาฝ้ายนะคะ อย่าหนีบขาไว้สิคะผ้าฝ้ายจะรีบทำรีบเสร็จ วันนี้ผ้าฝ้ายเหนื่อยกายและใจมาทั้งวันอยากเข้านอนเต็มแก่แล้ว เสียงเคาะประตูห้องผ้าฝ้ายจำต้องยุติทุกอย่างลงแล้วก็เดินไปเปิดประตู ทำไรกันน่ะ น้องรองของบ้านรีบพุ่งเข้ามาในห้องสองมองพี่สาวและผ้าฝ้ายด้วยสีหน้าตื่นตาตกใจหลังจากที่ทานข้าวเย็นกับแม่และหม่ามีเสร็จสองก็นึกเป็นห่วงพี่สาวก็เลยแวะมาดูตั้งใจจะถามไถ่อาการแต่ดันได้ยินเสียงที่ฟังดูสยิวกิ้วชวนคิดลึกเป็นที่สุด แน่นอนคนอย่างสองก็รีบขัดจังหวะทันที ผ้าฝ้ายทำแผลให้คุณหนึ่งอยู่นะคะ ผ้าฝ้ายตอบตามความจริงส่วนคนเจ็บก็ทำสีหน้ายิ้มยิ้มแล้วมองน้องสาวของตัวเองคิดจะมาจับผิดกันงั้นเหรอฝันไปเถอะ อ๋อแล้วไป สองตีเนียนนั่งลงที่โซฟาอีกมุมของห้อง มาทำแผลต่อเถิดนะคะคุณหนึ่ง ผ้าฝ้ายกลับมาทำงานของตนที่ค้างไว้ต่อแปลกคราวนี้คุณหนึ่งนั่งนิ่งทำแผลโดยไม่ร้องสักแอะซ้ำยังคว้ามือถือมากดเล่นหน้าตาเฉยนั้นทำให้ผ้าฝ้ายทำแผลเสร็จอย่างรวดเร็ว เอ๊ะแล้วคำที่บอกว่าเจ็บบอกให้เธอเบาๆแถมเสียงคลางเมื่อกี้มันอะไรกันนะ สองพี่น้องฝาแฝดหนึ่งและสองพูดคุยกันอีกสักพักก่อนที่สองจะขอตัวกลับห้องไปบ้านหลังนี้มีแค่หนึ่งและสองอาศัยอยู่เท่านั้นทั้งคู่เลือกที่จะอยู่คนละฝั่งของตึกห้องของหนึ่งจึงกว้างมากอีกทั้งเตียงก็ใหญ่มากด้วยเช่นกันมีมุมโซฟานั่งพักผ่อนมุมทำงานห้องของสองเองก็ไม่ต่างกันผ้าฝ้ายหาวอดวอดง่วงมากแล้วในตอนนี้ ฮ่านอนกันเลยนะคะคุณหนึ่งให้ฝ้ายนอนที่ไหนคะ ก็นอนบนเตียงด้วยกันไง คนตัวสูงตอบแบบไม่คิดทว่าผ้าฝ้ายกลับเสียงหลง ไม่ได้ค่ะนอนด้วยกันไม่ได้นะคะ คุณหนึ่งเป็นเจ้านายฝ้ายเป็นแค่พนักงานในไร่ เธอรีบปฏิเสธทันควันพร้อมโบกไม้โบกมือยกใหญ่ ได้สิเธอก็คนฉันก็คนฐานะเท่าเทียมกันอีกอย่างถ้าเธอนอนไกลเวลาฉันอยากจะเข้าห้องน้ำหรืออยากได้อะไรตอนดึกๆจะทำยังไงล่ะนอนข้างกันนี่แหละฉันจะได้สะกิดเธอง่ายๆห้ามเถียงเราก็นอนได้แล้ว ฮ่าฉันง่วง พูดจบหนึ่งก็ล้มตัวนอนทันทีผ้าฝ้ายจำใจต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งของเตียงร่างเล็กสอดตัวเข้ากับผ้าห่ม โอ๊ยทำไมเตียงมันนุ่มดีจังเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาผ้าฝ้ายไม่เคยนอนเตียงที่สบายเท่านี้มาก่อนยกผ้าห่มขึ้นมาห่มเธอก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆโชยมากลิ่นนี้เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของหนึ่งแน่นอนเธอมักได้กลิ่นเมื่อเข้าใกล้อีกคน ความเหนื่อยความเพลียเตียงนุ่มผ้าห่มหอมและแอร์เย็นๆนั้นทำให้ผ้าฝ้ายเข้าสู่นิทราไปอย่างง่ายดาย